โรคติดเชื้อไวรัส RSV คือภัยเงียบที่อาจทำลายชีวิตเด็กเล็ก แต่การมีทางเลือกใหม่นี้เปลี่ยนเกมได้อย่างมาก สถาบันสุขภาพเด็กแจ้งเตือนว่า RSV เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ทารกและเด็กเล็กต้องนอนโรงพยาบาลเนื่องจากความเสี่ยงสูงในกลุ่มอายุต่ำกว่า หนึ่ง ปี ซึ่งมีอัตราการเสียชีวิตถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ต่อประชากร หนึ่งแสน คน สูงกว่าเด็กในกลุ่มอื่นอย่างชัดเจน แต่ที่น่าสนใจคือมีวิธีป้องกันแบบใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงด้วยภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปชื่อ Nirsevimab ที่สามารถป้องกัน RSV ได้ถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ต้องฉีดทุกเดือน การศึกษาพบว่าผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเกิดขึ้นภายใน สอง สัปดาห์หลังการฉีด ซึ่งแตกต่างจากการฉีดยาป้องกันเดิมที่ต้องทำทุกเดือนนี่คือจุดเด่นที่ทำให้ผู้ปกครองประทับใจ แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือวิธีนี้เหมาะกับทุกกลุ่มอายุไม่จำกัดเฉพาะเด็กที่มีโรคประจำตัวเท่านั้นนายแพทย์อาคมผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินระบุว่าควรฉีดให้ทารกแข็งแรงอายุต่ำกว่า แปด เดือนทุกคนและเด็กกลุ่มเสี่ยงอายุต่ำกว่า สิบสอง เดือนเช่นเด็กคลอดก่อนกำหนดหรือมีปัญหาระบบหายใจแม้เด็กที่มีสุขภาพดีก็สามารถรับวัคซีนได้หากมารดาได้รับวัคซีน RSV อย่างน้อย สิบสี่ วันก่อนคลอด คำถามที่น่าคิดคือวัคซีนนี้จะมีผลกับเด็กที่ไม่มีโรคประจำตัวหรือไม่คำตอบคือใช่เพราะการป้องกันแบบนี้ช่วยลดการแพร่กระจายของเชื้อในชุมชนทำให้เด็กกลุ่มเสี่ยงได้รับความคุ้มครองมากขึ้น นอกจากวัคซีนผู้ปกครองยังสามารถป้องกันได้ด้วยการให้นมแม่อย่างน้อย หก เดือนล้างมือบ่อยๆและหลีกเลี่ยงสถานที่แออัดในฤดูกาลระบาดมิถุนายนพฤศจิกายนหากพบว่าเด็กมีอาการไข้สูงหายใจเร็วหรือมีสีหน้าซึมควรพาไปพบแพทย์ทันทีเพราะเด็กต่ำกว่า สอง ปีมีความเสี่ยงสูงต่อภาวะแทรกซ้อนจาก RSV คุณคิดว่าการฉีดวัคซีน RSV ควรเริ่มต้นที่อายุเท่าไหร่แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน